เรื่องดีๆ กับปตท.
ปตท.เป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติที่ประกอบธุรกิจพลังงานและปิโตรเคมีอย่างครบวงจร โดยมีพันธกิจในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้แก่ประเทศ ดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสมดุล ภายใต้การบริหารจัดการอย่างโปร่งใส มีธรรมาภิบาล การประกอบธุรกิจของปตท.เป็นการลงทุนตลอดห่วงโซ่ธุรกิจ ครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ รวมถึงการพัฒนาและขยายธุรกิจตามวิสัยทัศน์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแห่งอนาคต และธุรกิจใหม่ที่ไกลกว่าพลังงาน นอกจากธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ธุรกิจก๊าซธรรมชาติอย่างครบวงจร ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นแล้ว ปตท.ยังมีการดำเนินธุรกิจน้ำมันและการค้าปลีกด้วย ปตท.ดำเนินธุรกิจน้ำมันและการค้าปลีก ผ่านบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ OR ซึ่งเป็นบริษัทแกนนำด้านธุรกิจน้ำมันและการค้าปลีก โดยดำเนินธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม และธุรกิจค้าปลีกสินค้าและบริการอื่นๆอย่างผสมผสานกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในตลาดค้าปลีกและตลาดพาณิชย์ ธุรกิจกาแฟ ร้านอาหาร และเครื่องดื่มอื่นๆ ร้านสะดวกซื้อ และการบริหารจัดการพื้นที่เข้าด้วยกัน นอกจากนี้ OR มีการติดตั้งสถานีชาร์จไฟฟ้า ให้บริการแก่ยานยนต์ไฟฟ้า โดยมีแผนจะขยายเครือข่ายให้ครอบคลุมเส้นทางหลักทั่วประเทศในอนาคต รวมถึงมีเป้าหมายที่จะสร้างธุรกิจเพื่อรองรับการใช้พลังงาน และตอบโจทย์การใช้งานสำหรับทุกยานพาหนะ พร้อมเข้าถึงความต้องการที่หลากหลาย และเปลี่ยนแปลงรวดเร็วของผู้บริโภค ในการซื้อสินค้าและบริการ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม